สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับผมนะครับวันนี้ครับ นะครับอยู่คอกควายของน้องมาครับแต่ว่าวันนี้น้องเพิ่นว่ามาเบิ่งงัว นะครับมาเปิดราคางัวให้แน่นะครับผมก็ พาพี่น้องครับมาเบิ่งราคางัวของน้องมาร์คครับว่า น้องเพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใดนะครับเด้อนะครับผมฝากติดตาม นะครับผมไว้นำแน่นะครับผมไปรับชมราคางัวกันเลยครับ วันนี้ก็นะครับ มาเบิ่งควายงามของน้องมาร์คอีก นะครับอยู่คอกในบ้านครับพี่น้อง นะครับน้องว่าเบิ่งควายงามแล้วจะมีเปิดราคาพร้อม นะครับผม
วัด
อ่าน้องมาครับ ควายอ่างัวตัวนาลุงนี่มีซื้อป่ะครับนี่
มีครับ
ตั้งซื้อไว้ยังครับ
ดำนี่ครับ <laughs> ตั้งชื่อว่าดำเพื่อเราเลยครับสีดำ
ฮะ แม่ดำเนาะ โอ้ดำปึดเลยครับพี่น้องนะครับแม่ดำนี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับน้องมาร์คเนี่ยไม่ชมนี่
ลูกตัวที่สามครับตัวน้อย
ลูกตัวที่สามลูกของผู้ใดครับนี่
ๆยังครับ
ลูกของผู้ใดครับนี่
ลูกพ่อกาเลียดครับ
พ่อกาเลส
แม่นะครับ
โอ้ยพี่น้องนะครับตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับจักเดือนแล้วเนาะนี่จักมือแล้วนี่
มือหนึ่งครับบอกวันที่สามสิบ
ออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตัวนี้
แม่นะครับ
โอ้ออกเมื่อวานนี่ตัวนี้นะ นะครับออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับพี่น้องนะครับโอ้นะครับนี่ลูกของกาเลสครับพี่น้อง ตัวเมีย
ชื่อดอกเขา
นะครับผม น้องมาร์คเอามาให้ชมนะครับผม
ชื่อว่าดอกเขา
ต่อจากนั้นดอกเขา
แม่นะครับ
อ๋อน้องดอกเขานะครับผม
เอื้อยเพิ่นชื่อว่ามีหน้าครับ
อ๋อเย่คือว่ามีหน้าตัวสีขาวหลังเนาะ
แม่นครับ
อืมนะครับนี่นะครับพ่อเป็นพ่อกาเลสครับพี่น้อง นะครับตัวล่างนะครับตัวน้อยเด้อนะครับเป็น ลูกของกาเลสนะพี่น้องนะครับ อันนั้นก็ลูกบ้านเขาบ่ครับเป็นบ่
แม่นครับ
อืม แสดงว่าลูกกาเลสคือเมียนั่งใหม่เนาะ
แม่นครับ
อืมนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ใจรัวมากครับได้ตัวเมียครับพี่น้องมึงดู นะครับนี่แข้งขาวไงเลย นะครับนี่ น้องยังหุรวยยังนะ
ดอกเขาครับ
น้องดอกเขาโอ้นะครับน้องมาร์กนะครับ
แม่นครับ
ถึงควายถึงงัวครับพี่น้องนะครับผม ให้เบิ่งควายแล้วให้เบิ่งงัวนะครับ เปิดบ่ครับนี่แม่ดำเนี่ย
บ่เปิดครับมาบอกกันอยู่ขอเขาทั้งไม่ครับ
อ๋อ บอกกันอยู่คอกเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่ นะครับ นะครับน้องมาร์คว่ามาเบิ่งอยู่ หน้าคอกนะครับมาคุยกันหน้าคอกเบิ่ง นะครับเป็นโคมแม่ลูกนะครับผมลูกตัวที่ ตัวที่ ได้ลูกมาสองตัวมากันบ่
แม่นครับ
อ๋อนะครับผม เอานะครับพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับ งามๆเลยนะครับ น้องมาร์คจับงามๆนะครับลุงเขียนเป็นหน้ากล้องหน้าหน้าครับแมนครับ อ่าครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกตัวนึงเลยครับผมครับ น้องมาครับน้องงัวนี่ เพิ่นนี่ได้ท้องมาจากตัวแล้วครับน้องมาร์คนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
ตัวแรกออกแล้วเขาจะซื้อไปครับ
อ๋อนะครับเขาจะซื้อไปแล้วนะครับขายลูกไปแล้ว นะครับเป็น ตัวที่สองนะครับผม
แม่นครับ
สูงเลยก็สี่ร้อยสี่สิบกว่าน้องมาร์คเนาะ
แม่นครับ
ร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้องนะครับเป็นงัว นะครับทองที่สองนะครับผม แข้งขาดีน้องมาร์คเนาะ
ครับ
แข้งขาดีนะครับเป็นควายไทยบ้านเท่านี่บ่
แม่นครับ
อืมนะครับ ทองประกันทองป่ะครับน้องมาร์คนี่
ประกันครับ
ประกันทองนะครับเนาะ
ครับ
อืมนะครับ ตาสวยดีเนาะน้องมาร์คเนาะ งามบางไดก็เดียวมากเนี่ยเป็นงามบางได
ประทัดหลังมันใหญ่มันเปดีครับ
อืมครับ
หลังมันครับ
หลังมันเต็มดีแม่นบ่
แม่นครับ
ครับ โอ้แสดงว่าน้องมาร์คนี่ เบิ่งทั้งงัวทั้งควายนี่เป็นเบิดตัวไหนแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อนะครับนี่ครับนี่ครับ พี่น้องนะครับคือการปลูกฝังแต่น้อยนะครับ ก็เฮ็ดให้เฮาฮู้นะครับ ว่างัวว่าควายเป็นจังไดนั่นมากเนาะ
แม่นครับ
นะครับอายุซ้ำนี้นะครับก็ปีสิบปีดีเบิ่งงัวเบิ่งควายเป็นแล้วนี่ก็ถือว่าโอ้นะครับ บ่ธรรมดานะครับเด็กน้อยผู้นี้ นะครับน่าจับตามองนะครับ อนาคตก็สิเป็น นะครับนายฮ้อยหรือว่า ฟาร์มใหญ่ๆอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตามองได้แหละนะครับน้องมาร์ค นะครับ น้องมาร์คควายงามอะไรเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
อนาคตนะครับกับบ่แน่บ่นอน นะครับผม นะครับ มีแม่พันธุ์งัวนะครับงัวไทย นะครับทองแล้วนะครับมาแบ่งปันพี่แปันน้อง นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่นะครับมางัว นะครับก็โทรหาน้องมาร์คนะครับผม น้องมาร์คลุงขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหกสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าครับ
ครับ ศูนย์หนึ่งสามห้าเนาะน้องมาร์คนะครับผม
แม่นครับ
เปิดงัวนะครับ แม่พันธุ์ทองแล้วทองจะเดือนแล้วครับน้องมาร์คนี่
ท้อง
ประมาณ
ห้าหกเดือนแล้วครับ
หาหกเดือนแล้วบ่
แม่นครับ
อ๋อทอง
สิออกสงกรานต์ครับ
อ๋อนะครับ พ่อพันธุ์ บ้านเท่านี่บ่มาทับนะอืมนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับทองแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณหกเดือน นะครับน้องมาร์คว่าไปนะครับเอาเลยครับน้องมาร์คครับนะครับงัวเนาะทองแล้ว
แม่นครับ
ประกันงัวไทยนะครับพี่น้องนะครับทองแล้วหกเดือนนะครับ น้องมาร์คสิเปิดราคาไว้รายปันไดครับ
หกหมื่นครับ
เปิดไปหกหมื่น
แม่นครับ
ต่อรองได้ปะครับผม
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะนะครับเอาพี่น้อง
ครับ
นะครับเบิ่งคลิปอยู่นะครับอยากได้งัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง นะครับโทรสอบถามกิ้งกลางนะครับของน้องมาร์คได้เลย นะครับงามๆนะครับตรงนี้บ่มีดอกนะครับผม นะครับแข้งขาดีนะครับผมให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งน้องมาร์คเนาะ
แม่นครับ
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับพี่น้องนะครับ เปิดไว้หกหมื่นนะครับต่อรองได้ น้องมาร์คมีรถบริการส่งป่ะครับอยู่ใกล้อยู่ไกล
มีครับ
มีอยู่เนาะอ่านี่ครับรถส่งก็มีให้ นะครับพี่น้องนะครับคนนกสนใจก็โทรสอบถามน้องมาร์คได้เลย นะครับบ้านนามลเนาะน้องมาร์คเนาะ
แม่นครับ
ตำบลเซิมนะครับ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้องนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ตัวน้อยครับผมครับตาฮักนิสัยดีครับพี่น้อง นะครับน้องมาร์คนะครับผมบ้านนามล นะครับมื้อนี้ก็มาตั้งกันน้องมาร์คก็สิได้แล้วครับผมผู้ใดมักงัวมัก ยังก็โทรหาน้องมาร์คได้เลยน้องมาร์คสวัสดีครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ